เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงธุรกิจดาวรุ่งในอาเซียนนั่นคือธุรกิจสายการบินนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมามองกันให้ชัดเพิ่มขึ้นนะครับว่ามีผู้เล่นรายไหนบ้างกำลังขยับขยายธุรกิจของเขาเพิ่มมากขึ้นบอกได้เลยนะครับว่าสองบริษัทหลักๆครับอย่าง Air Asia แล้วก็ Tiger Airways ครับตอนนี้บอกว่าจะมีการเพิ่มนะครับเส้นทางบินในภูมิภาคอาเซียนให้เพิ่มมากขึ้นวันนี้เราไปจับตาดูนะครับแล้วก็สำรวจเส้นทางของธุรกิจของพวกเขาพร้อมกันเลยครับ
ล่าสุดสายการบิน แอร์เอเชีย เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสายการบิน low cost ที่เน้นเส้นทางบินระยะยาวเกินกว่า สี่ ชั่วโมง ได้รับใบอนุญาตให้สามารถเข้ามาเปิดเส้นทางบินที่ประเทศไทย เป็นประเทศที่ สอง ต่อจากมาเลเซียได้แล้ว โดยจะเริ่มดำเนินการในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะเริ่มที่ สอง เส้นทางไปยังที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เพื่อเป็นการต่อยอดสายการบิน แอร์เอเชีย ที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยมาก่อนหน้านี้ผู้บริหารของ Air Asia นั้นมองว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางทางการบินที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจะต่อยอดไปถึงการบินไปยังประเทศทางเอเชียเหนือ รวมถึงประเทศที่ใช้ระยะเวลาบิน สิบเอ็ด ชั่วโมงได้ จึงตัดสินใจเข้ามาเปิดธุรกิจครั้งนี้ โดย Air Asia X นั้นได้ให้บริการผู้โดยสารแล้ว แปด ล้านคน ตั้งแต่เปิดธุรกิจมาในปี สองพันเจ็ด ไม่เพียงเท่านี้สายการบินนกแอร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสายการบินไทยและบางกอกแอร์เวย์ก็มีแผนที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อขยายธุรกิจและรุกเปิดเส้นทางบินระหว่างประเทศเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกัน ทางด้านสายการบินไทเกอร์แอร์เวย์ซึ่งเป็น low cost airline สัญชาติสิงคโปร์ก็ได้ประกาศแผนธุรกิจที่จะรุกตลาดในอาเซียนเพิ่มเติมด้วย โดยการเข้าไปถือหุ้นในสายการบินฟิลิปปินส์ Southeast Airlines ในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุดประสงค์เพื่อที่จะเข้าไปทำตลาดประเทศที่มีจำนวนประชากรกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน และเศรษฐกิจกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นการเปิดธุรกิจทั้งเส้นทางบินในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังได้เตรียมตัวเข้าไปถือหุ้นในธุรกิจสายการบินของประเทศอินโดนีเซียด้วยเช่นกัน ผู้บริหารของ Tiger Airways ได้ออกมากล่าวว่าทั้งฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเป็นสองประเทศที่มีจำนวนประชากรมหาศาลและกำลังเติบโต ทำให้ Tiger Airways นั้นต้องตัดสินใจเข้าไปเปิดธุรกิจ เพราะคาดว่าในอนาคตจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นจำนวนมาก นอกจากนี้ Tiger Airways ยังมีแผนเพิ่มงบลงทุนกว่า สามร้อย ล้านเหรียญ เพื่อใช้ซื้อเครื่องบินใหม่มารองรับการขยายธุรกิจในเอเชีย นี้แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันของธุรกิจสายการบินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Low Cost Airline ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาคอาเซียน
เรียกได้ว่าอาเซียนนะครับนั่นคือดาวรุ่งของธุรกิจสายการบินในตอนนี้เลยนะครับมีปัจจัยหลักๆที่สนับสนุนนะครับนั่นคือเรื่องของกำลังซื้อของประชากรที่มีเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญครับคนวัยหนุ่มสาวซึ่งเป็นอนาคตของอาเซียนก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือความน่าสนใจที่ Asean Corporate นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหมดเวลาของผมอีกแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ